รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หน้าแบนแล้วก็ไม่มีมิติหรือเปล่าครับเพื่อนๆวันนี้มาออกหน้ากล้องเนี่ยแซมบอกเสมอนะว่าหน้าเราเนี่ยต้องโดดเด่นแล้วก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกอยากจะฟังเรานะหลายคนเนี่ยจะเห็น krusamtv ทำนะครับการแต่งหน้าที่ง่ายๆนะครับ krusamtv ก็เริ่มต้นจากคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเหมือนกันแต่วิธีการนะครับที่ krusamtv ใช้คือคอนซีลเลอร์ในการช่วยในการทำให้เพิ่มมิติของหน้าเราเนาะวิธีการนะครับหลักการก็คือเราจะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยในการที่จะวางรูปแบบตรงหน้าของเรานะคอนซีลเลอร์เนี่ยสีที่สว่างกว่าพื้นผิวของเราโดยทั่วไปผิวมืดหน่อยก็สว่างขึ้นนิดนึงนะครับนะเพื่อที่จะทำให้จมูกของคุณโครงหน้าของคุณกรอบหน้าของคุณดูพุ่งมากขึ้นวิธีการง่ายๆนะครับใช้คอนซีลเลอร์คุณดูนะครับนะที่แล้วเนี่ย krusamtv ดูหน้าแบนหรือธรรมดาแล้วดูจมูก krusamtv ด้านข้างนะครับนะก็ไม่ได้ดูโด่งอะไรมากเนาะแต่หลังจากที่คุณเนี่ยดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ทำตามที่ krusamtv บอก krusamtv ฟันธงการันตีนะครับว่าคุณจะดูหน้าพุ่งมากขึ้นอ่ะวิธีการนะ ใช้คอนซีลเลอร์นะครับสีที่สว่างกว่าผิวของคุณนิดนึงนะในการเน้นตามรูปแบบที่ krusamtv ทำแตะข้างมุมปากแตะมุมปากตรงนี้แตะตรงด้านล่างแตะตรงใต้จมูกแตะอีกจมูกนะครับสองข้างแล้วก็ใต้ตาชี้กันหน้าผากแล้วก็บนคิ้วเนาะเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มันสามารถเน้นหรือขยายตรงที่เราต้องการทำให้เด่นชัดมากขึ้นแล้วก็ปกปิดตรงที่มันดูดำเกินไปหรือบางครั้งคุณนอนดึกคุณดูหน้าแบบไม่มีสุขภาพที่ดีเราปกปิดตรงนี้เนี่ยหน้าเราจะดูเด่นมากขึ้นเมื่อเรารู้นะครับว่าการเล่นของแสงตรงนี้เนี่ยคือการเน้นตรงจุดที่เราต้องการให้โดดเด่นเนี่ยกับเรื่องของแสงแต่บางครั้งถ้าเราต้องการให้เน้นกรอบนะครับนะอยากให้มีกรอบหน้ามากขึ้นเราจะใช้เป็นตัว shading นะซึ่ง krusamtv เนี่ยใช้มาก่อนแล้วนะครับ shading เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะก็จะทากรอบหน้าเดี๋ยวครั้งหน้า krusamtv จะมาสอนให้คุณดูอีกรอบนึงเนาะแต่วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมายเนาะเราเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ krusamtv ทำคุณจะเป็นผู้ชายเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นในการพูดหน้ากล้องหรือคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับหลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราใช้นะครับนะฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ซับให้แห้งระดับหนึ่งหลังจากนั้นนี่เราก็เกลี่ยปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับพอเราทำแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยหน้าเราเนี่ยจะดูมีมิติมากขึ้นดูเป็นโครงหน้าที่ krusamtv ทำไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทำตามที่ krusamtv บอกเพราะหลายคนถาม krusamtv มาว่าทำยังไงแค่ทำแบบนี้เนี่ยคุณจะมีหน้าที่โดดเด่นแล้วก็พุ่งมากขึ้นอย่างแน่นอนใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะครับส่วนใครนะผมที่อยากจะซื้อสินค้านะผมตามที่ krusamtv ใช้เนี่ยก็ไม่อยากไปเสียเวลาในการงมหาเองนะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครในช่องทางของ TikTok เนี่ยก็จะแปะตะกร้าไว้ให้เนาะส่วนใครนะครับอยู่ในช่องทางอื่นๆจะแปะลิงก์ในช่องทางซื้อไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะสามารถกดสั่งซื้อตามที่ krusamtv ใช้ได้เลยก็จะมีทั้งฟองน้ำทั้งคอนซีลเลอร์ที่เพิ่มตรงความโดดเด่นตรงจมูกของเราเนี่ยหรือเรียกง่ายเราจะใช้มันแทนไฮไลท์ก็ได้นะครับนะความหมายคล้ายๆกันนะหรือคุณอยากที่จะแบบว่ากรอบหน้าคุณให้มันดูคมมากขึ้นเนี่ยคือต้องใช้สีมืดเนาะก็ใช้เป็น shading นะครับตัวสีน้ำตาลเขาเรียกว่า shading ตัวสว่างคือไฮไลท์หรือคอนซีลเลอร์ก็แทนเป็นไฮไลท์ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ที่คุณอยากจะเรียกนะครับนะวิธีการคือเน้นสีสว่างโอเคไหมถ้าเราใช้แสงเป็นดูวิธีการในการใช้แสง krusamtv บอกนะครับว่าคุณจะสามารถที่จะทำให้คุณดูโดดเด่นดูดีมากขึ้นในคนดูที่เขามาฟังคุณเมื่อคนเห็นเราหล่อสวยเห็นเราดูดีเขาก็อยากฟังเรามากกว่าอยู่แล้วนะครับนะตามหลักจิตวิทยานะอย่างที่ krusamtv บอกไปนะว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะขายของกับใครดูดีไว้ก่อนนะครับนะคนจะอยากฟังเราโอเคฟังไม่ทันตรงไหนก็ สามารถ add เพื่อนไปที่ ไลน์ at krusamtv ได้ ใครชอบความรู้เรื่องการแต่งหน้าอย่างนี้นะครับในการปรับลุคภาพไลฟ์เนี่ยให้สวยงามก็ติดตาม Kru Sam มาได้เหมือนกันนะยังไงนะครับวันนี้ Kru Sam ก็ขอไปก่อนแล้วกันนะรักทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนมากๆถ้าเกิดใครนะครับอยากรู้เทคนิค trick อะไรเจ๋งๆเด็ดๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย